ยิง ยิงมัน อืมร้อยห้าสิบตัวได้มั้งครับเมื่อกี้ ร้อยสิบสามตัวครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Age of Darkness นั่นเอง เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับ จากปีศาจคล้ายๆกับ They Are Billions นะ ดูจากความยากครับผมว่ามันน่าจะยากพอๆกับ They Are Billions เลย เดี๋ยวเอา normal ก่อนแล้วกัน
I am the flame. I rise again and again.
แล้วก็ ฮีโร่
<laughs> I've waited for this moment.
To the dark.
เอาเป็นเอ็ดวินแล้วกัน เหมือนมันจะมี skill เคลียร์มอนแล้วก็แบบ buff ตัวเองนะครับผม โอเคเริ่มมาแล้ว
I stand prepared.
เดี๋ยวเราเอาทหารนี้ไป survey ก่อนแล้วกัน แล้วก็สร้างสร้างบ้าน สร้างฟาร์มก่อนดีกว่า เอาฟาร์มมาก่อนอันนึง
Ready to face the dark.
เคลียร์ไปก่อนครับ ทิ้งไว้ ตัวหนึ่ง
Very well.
เอาไว้เฝ้าบ้าน วิ่งมาวิ่งมา สร้างบ้านเลยครับ เก็บได้หลังหนึ่ง
Speak.
เคลียร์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 
Light the way.
จะที่ขุดหิน ใช่ไหมที่ขุดหิน โอเคครับ ฟาร์มเสร็จแล้ว
Moving out.
โอเคเคลียร์มา มีอะไรอีกบ้าง ที่ตัดไม้ ต้องใช้เงินสามร้อยครับผม
I'm ready.
ยังสร้างไม่ได้ ตรงนี้เยอะมากเลยครับ ค่อยๆไปนะ
Aye.
รอเงินสามร้อยเหรอจะสร้างที่ตัดไม้กัน โอ้โห ตรงนี้โคตรเยอะ เจอตัวโหดด้วย
All right, I'm going.
จะตาย จะตาย ถอยมาก่อน
The light burns strong.
โอ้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 เออจะตาย จะตาย
Very well.
ถอยมาตั้งรับ ถอยมาตั้งรับ โอเค ตอนนี้มีตังค์แล้วครับ สร้างที่ตัดไม้ต่อ
Yes?
ไว้ประมาณ ตรงนี้แล้วกัน สิบสี่ สิบห้า ได้สิบเก้าครับ ผมเยี่ยม
What do you want?
มารีเลือดก่อน เดี๋ยวไปสู้ใหม่ นี่โดนตัวมาแล้ว มา แล้วพูดไม่ทันขาดคำ
I am here.
เออ สวย เดี๋ยวเราจะสร้างที่ตัดไม้เพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะ
Got something for me?
เป็นแบบสักสองอันน่าจะดี มีศัตรูมาอีกแล้วครับ
I serve.
โอเค เดี๋ยวเราให้เราให้ทหารมาเคลียร์ฝั่งนี้ ฝั่งนั้นเอาคร่าวๆไว้ก่อนครับ พอให้รู้ว่ารอบๆเรามีอะไรบ้าง โอเค ที่ตัดไม้วางตรงไหนได้บ้าง ยังไม่ได้เหรอ
From the ashes.
ตรงนี้ตันครับ มาทางนี้ทางนี้ ที่ตัดไม้เหมือนตรงนี้จะวางไม่ได้เลยครับ งั้นเราไปสร้าง ที่ขุดหินก่อนไหม สามสิบไม้ต้องรอไม้อยู่ดี ผมอยากสร้างที่ตัดไม้เพิ่มอ่ะ
Get on with it. Forward.
ลองให้ทหารมาตรงนี้ก่อน เผื่อตรงนี้ไม่มีมอนครับจะได้สร้างได้
Huh?
เรายังขาดหินกับไม้ นี่ครับตรงนี้ได้อยู่
Yeah.
ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ให้ตัวนี้เฝ้าตรงนี้ไปเลย ตรงนี้มาเคลียร์ก่อน
Onward.
มันเดินมาแล้ว
What is it?
เราจะสร้าง อันไหนต่อดี อ๋อใช่ เราต้องสร้างที่ขุดเหมืองก่อน ต้องใช้คนครับผม สร้างบ้านเพิ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่
Ready when you are.
มีสี่หลังแล้วครับ อันนี้เฝ้าตรงนี้ไว้ อันนี้เฝ้าตรงนี้ ที่ตัดไม้จะเสร็จแล้วครับ เรารอบ้านขึ้นแล้วเราจะสร้างที่ขุดเหมืองตรงนี้นะ ใกล้ๆ จะได้คุมง่ายๆ
What now?
ที่จริงตรงนู้นมันได้มากกว่าแต่มันไกลไปหน่อย คุมยาก เดี๋ยวเราค่อยข้ามไปอีกทีนึง โอเคครับ ตอนนี้เหลือไม้นะ รอไม้อย่างเดียว กับเงินไม้กับเงิน เนี่ย รอบหน้านี้ได้เลย รอไม้ใกล้ได้แล้วครับ จะได้สร้างที่ขุดเหมือง ต่อ
Got something for me?
เรียบร้อยได้จะได้แล้ว โอ้ได้แปดเองโห ได้น้อยมากครับ ไม่เป็นไร
We stand in defiance.
ทำเป็น มาเคลียร์ต่อ มาเคลียร์ต่อ อืม
The dark encroaches.
สวย มายืนตรงนี้ก่อนครับ รอที่ขุดเหมืองขึ้นแล้วเราจะสร้าง เอ่อ อะไรต่อดี อันนี้ไหม ที่เพิ่มทหาร
Ready to face the dark.
Training Hall ยืนตรงนี้ก่อนดี กว่า
I'm on it.
ทหารเราน้อยครับ เดี๋ยวตาย
Yes?
ผมจะให้ นักธนูตรงนี้ไปตรงนี้ด้วย เพื่อสร้างที่ขุดเหมืองเพิ่ม แล้ว ให้ตัวนี้ยืนเฝ้าตรงนี้ไปเลย
Ready when you are.
เพราะเราเคลียร์ระดับหนึ่งแล้วตรงนี้ น่าจะไม่มีปัญหา เพราะว่ามันตรงนี้มันไม่พอมันน้อยเกิน สร้างเลยครับ ตรงนี้ได้สิบ อืม ดีกว่าตรงนู้น อ่ะ นี้ละกัน แล้วก็สร้างฟาร์มเพิ่มแล้วกัน อืม ฝั่งด้านบนเรายังไม่ได้ไปเคลียร์เลยครับ
Aye.
เอามานิดนึง
Make way.
มาตรงนี้ก่อน ไม่รู้ว่าตรงนี้มันตันหรือว่าไปต่อได้นะ เผื่อไปต่อได้ นี่ไงไปต่อได้จริงด้วย โอ้โห เต็มเลย
Gut 'em like pigs.
เคลียร์ไปสักนิดนึงครับ เดี๋ยวจะซวย โอเค level up แล้วจ้าบ ใน skill อะไรเอ่ย เป็น passive
A flicker in the dark.
buff ให้รอบๆนะครับ
Tear them apart!
Swiftly.
ยืนไว้ยืนไว้เฝ้าไว้เพื่อน ผมอยากสร้างอันนี้จัง มันต้องใช้หินอีกหน่อยนึง
I stand prepared.
เอาฟาร์มเพิ่มดีกว่า เดี๋ยวต้องใช้แน่ครับฟาร์ม ก็บ้านไปเลย อีกสักสามหลัง ผมยังไม่ทำกำแพงนะ เพราะว่ามันเปลืองทรัพยากรมากเลยกำแพง คิดว่านะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งรอสักแป๊บแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยสร้างอีกทีก็ได้ โอเคครับผมฟาร์มเสร็จแล้ว ผมจะสร้างอันนี้ต่อใช้เงินสี่ร้อยห้าสิบ training hall นั่นเอง ไม่ดีกว่า เดี๋ยวผมหรือจะรอนี้ดี ไม่สร้างเลย อืม ตรงนี้แล้วกัน ก็จะได้สร้างทหารแล้วก็ไปดันออกไปนะครับ ดันออกไปกว้างกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้ทหารเราน้อย เราดันออกไปได้ไม่เยอะมาก รออย่างเดียวครับตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ ฮีโร่เราไปไปฟันคนเดียวเลย มันเกิน โอเคได้แล้วครับ ผมจะสร้างนักนูแล้วกัน เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน Warrior Warrior ธรรมดา Soldier ธรรมดา แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสร้างนักนูอีกทีนึงนะ
Ready for action.
นักนูมันใช้หินมันใช้เปลืองอยู่ผมอยากเอาหินไปสร้างอย่างอื่นก่อน อยากเอาหินไปสร้างพวก research อะไรก่อน
Ready for action.
แต่มันก็ดันออกไปได้ไม่เยอะอ่ะไอ้นักดาบอ่ะ ไปเจอตัวแบบ
Ready for action.
โหดๆนี่สู้ไม่ได้ นักนูมพอสู้ได้ครับระยะไกล ยิงข้ามกำแพงได้ โอเคขัดตังค์นิดนึงครับไม่เป็นไร
On my way.
นี่ยืนลงไป นี่เดี๋ยวเอาอันนี้มานี่เลย เป็น
What do you want?
เฮ้ยไปไหนไปไหนเฝ้านี่แหละเพื่อน ผมจะดันออกมาข้างล่างแล้วกัน ข้างล่างพื้นที่มันกว้างอยู่ ไปดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ตังเต็มหมดแล้ว สร้างอันนี้แล้วกัน โกดังเก็บสินค้าจะเราจะได้เก็บได้มากขึ้น
Got something for me?
ต้องวางใกล้ๆไอ้ที่ขุดด้วยนะ มันจะได้โบนัส เคลียร์เลยเพื่อน
I go.
ทหารเราเยอะพอสมควรแล้วตอนนี้ ฟาดฟัน ฟาดฟัน ชึบฉับชึบฉับ เคลียร์มาทางนี้แล้วกัน เอ่อ ผมอยากได้เนี่ย Wood Workshop เนี่ย ต้องใช้บ้าน มันคือ research ครับผม จะตายแล้วตัวหนึ่งถอยมาก่อน ถอยมารีเลือด โอเค รีเลือดก่อนครับ ไม่รีบ ไม่รีบ อัปเกรดฐานใหญ่ไปเลย เรียบร้อยครับผมโกดังเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอสร้างที่เก็บ ไม่ใช่ที่เก็บ shop ไม้ สร้าง shop ไม้เพิ่มแล้วก็บ้าน สร้างบ้านก่อน บ้านยังสร้างไม่ได้ ขาดไม้ครับผม
I'm ready.
ตรงนี้สร้างไม้ได้ไหมอะ สร้างที่ตัดไม้เพิ่ม ขาดเงินครับผม รออย่างเดียวตอนนี้ ไปอันนี้รีเสร็จแล้ว
From the ashes.
ต่อเลย ลุยต่อ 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 มีตัวปลาหอกด้วย ตัวขวานนี่เหมือนจะตีแรงสุดแล้วนะ ในตอนนี้
Cut them down!
Upgrade complete.
ฟาดฟัน ฟาดฟัน ดูเดือด
I'm on it.
โอเค ถอยมา พอก่อน พักก่อน เป็นยกยก เป็นยกยก อัปเกรดฐานใหญ่เสร็จแล้วครับ เอ่อ เราจะสร้าง wood workshop ใช่ไหม เราต้องการบ้านเพิ่ม
Aye.
ผมจะสร้างที่ตัดไม้เพิ่มตรงนี้ก่อน ยี่สิบสอง โห ยังเยอะ
Silently.
แล้วก็เราจะสร้างบ้านตรงนี้ สักสามหลังก่อนแล้วกัน
What now?
สร้างได้แค่นี้ เออ ได้ละ สี่หลัง ยังสร้างไม่ได้
Yes?
เดินมานี่ เดินมานี่ โอเค สร้างเลย อืม สี่หลังครับ
Speak.
อันนี้เขายืนโปรเทคไปก่อนแล้วกัน น่าจะไม่มีปัญหา
What do you want?
แล้วก็อันนี้มาเฝ้าที่
Our buildings are under attack.
เดิม อุ๊ย อุ๊ย โดนตีครับผม
The light burns strong.
โดนจู่โจม กลับมากลับมา
Moving.
มาเร็ว ฝั่งนู้นลืมเอาคนมาวางไว้อะ แย่เลยอย่างนี้ wood workshop เราน่าจะสร้างได้แล้ว ตรงนี้เลยครับ จะตายแล้ว จะพังหมดแล้วครับ บ้านพังไปหลังนึงแล้ว สองหลังแล้ว
We stand defiance.
โอ้ พังหมด เอาเป็น Attack Speed Increase แล้วกันเพิ่มความเร็วในการโจมตีของนักดาบ
From the ashes.
ตรงนี้เจอที่ขุดหินอย่างใหญ่ ใหญ่จริงมั้ยเนี่ย ใช่หรอก โอเคครับผมสร้างบ้านเพิ่ม จากเมื่อกี้ที่มันพังมาพังเราไป
Ready when you are.
ไปไปยืนตรงนู้น เออ มานี่ มานี่ ผมไม่ใหญ่นี่หว่า
Embers guide me.
โดนหลอก เคลียร์รอบๆฐานก่อนครับ จำเป็น ขาดบ้าน ผมต้องสร้างบ้านเพิ่มอีก ขาดอาหาร เดี๋ยวรอ wood workshop เราจะได้ research กันนะครับ ว่ามีอะไรให้ research บ้าง
Fear not the shadow.
โอเค เสร็จแล้ว อัปเกรดอะไรดี เอาเป็นฟาร์มก่อนแล้วก็มาบ้านแล้วกันครับ ฟาร์มแล้วก็บ้านขาดแคลนทั้งคู่เลย
I stand prepared.
มานี่ มานี่
Get on with it.
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ตรงนี้ตันหรือเปล่า ไม่ตันแน่เลยวะ อยากให้มันตันน่ะ จะได้กันง่าย
Proceed with purpose.
ๆผมไม่ตันครับผมไปได้ต่อ ตอนนี้ warrior เรา level up กันหมดเลย level up กันสามสี่ตัวละสามตัวละ ตรงนี้เยอะครับผม ให้เขาเคลียร์ไปแล้วกัน
Silently.
ให้เขาเคลียร์ไปก่อน เรามาดูฐานก่อน อัพเป็นป้อมแล้วกัน ป้อมแล้วก็ เดี๋ยวอุ้ยมี ballista ด้วย เจ็ดร้อยโอเค ยังมีตังค์ไม่พอ เคลียร์เคลียร์ฟาดฟัน ฟาดฟัน
I serve.
ตรงนี้ตันครับผม เยี่ยมเลย
What? Ready to face the dark.
Upgrade complete.
เก็บเสร็จแล้ว โอเค ทำอะไรไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราสร้าง ฟาร์มใช่ไหมเมื่อกี้ เราอัปเกรดฟาร์มเสร็จแล้ว ผมจะสร้างฟาร์มเลยแล้วกัน
Aye.
ตรงนี้มานี่เลย เราเคลียร์ไปแล้วครับ ตรงนี้สบายใจ สบายใจไปหนึ่งเปลาะ
I'm on it.
สร้างตรงนี้เลยแล้วกัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก
I'm ready.
ได้เยอะกว่านี้ไหมอ่ะ ยี่สิบเจ็ดครับผม ตรงนี้เลย
Got something for me?
ผมมันเกินในสามตัวนั้น
Forward.
ร็อกเกิน ลองเงินอย่างเดียวครับตอนนี้จะอัปเกรดบาลิสต้า เอาไว้กันฐาน เอา warrior มาเพิ่ม อันนี้ใช้หินร้อยหนึ่งเนี่ย ไม้สองร้อยห้าสิบ
Ready for action.
ไว้ก่อนแล้วกันครับ มานี่เลย เกิดแล้วมาตรงนี้เลยเพื่อนฝึกเสร็จ ไปสมทบไปสมทบ
Ready for action.
รอบ้านเสร็จเราจะได้อัปเกรดบ้านครับอ๋อฟาร์มเสร็จแล้ว สร้างอีก
Swiftly.
ไม่น่าพอ วายไม่ได้ ขาดอะไร ขาดเงิน
I'm ready.
บาริต้าต้องใช้ tower เหรอ อันนี้ปะเราอัพอยู่ใช่ไหมโอเค ผมจะมาเคลียร์ฝั่งนี้ต่อ
If I must.
ตรงนี้เราเคลียร์แล้วนี่ โอเค โอเค
The light burns strong.
งั้นมานี่เลย อันนี้ไปกันฝั่งนู้น ข้างล่างนั้นตันครับผม
Moving out.
สบายอยู่ ตรงนี้ตัน มานี่เลย อัปเกรดบ้านแล้ว อัปเกรดไปเลย อัปเกรดได้ไม่ครบ ขาดอะไร ขาดอาหารครับผม ต้องสร้างอันนี้เพิ่ม เงินไม่พอ อู้อู้อู้อะไรเนี่ย
Aye.
มีผีตามมา สู้ไหวไหมเพื่อน
What now?
น่าจะไหวครับ แต่เกือบ เออเออเออไหวก็บ้าแล้ว
Watch this.
จุก โอเค ตรงนี้ก็สู้กันเมามัน มาก
I am here. All right, I'm going.
เจอเหล็กครับ เจอเหล็กตรงนี้
Upgrade complete.
ตรงนี้มีแคมป์ด้วย น่าจะเอาไว้เก็บ resource แล้วก็ tower จะเสร็จแล้ว อ๋อ ต่อไปเป็นอันนี้แล้วกัน Remove Horror Stat Effect เอาไว้เพิ่ม buff แน่เลย
The dark approaches.
ลด debuff ยืนรอครับผม เอ้ย ฮีโร่อัปเกรดแล้วใช่ไหมอ๋อมี
I stand prepared.
skill ใหม่
Upgrade complete.
เก็บแล้วเรา ballista ต่อ อันนี้ไว้ก่อน เอา ballista ก่อน แล้วก็มานี้ ผมจะสร้าง stone house เพิ่มอีกหนึ่งอันแล้วกัน รอเงินครับผม ไม้เราเต็มแล้ว โอ้อย่างเยอะ มีตัวใหม่ด้วย ตัวนี้ยังอึดเลยอ่ะ skill
Purge them.
ดาบไฟ อืม
From the ashes.
โอ้เยอะเยอะเยอะ ถอยมาถอยมา ลากมันออกมา
I go.
โอเคครับ ballista ใกล้เสร็จแล้ว สร้าง stone house เพิ่ม ตรงนี้
Yes?
มาช่วยหน่อย ช่วยหน่อย wave มาแล้วครับ จากทางซ้าย
I serve.
งั้นผมจะรีบเคลียร์แคมป์นี้ เอา เอา resource แล้วรีบกลับเลย
Upgrade complete.
โอ้มันเยอะมากเลยอะเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้มันโหด
Track.
โอ้ โอ้ มันเยอะ ไม่ไหวครับผม หนีเลย
Upgrade complete.
อาหารไว้ก่อน เดี๋ยวสร้างกันให้เสร็จก่อน จะทำประตูด้วย เราจะได้ออกไปได้ เป็นอย่างนี้ อ่า แล้วก็สองชั้น เราก็จะสร้าง tower สักสามอันแล้วกันครับแค่นี้ก่อน
I am here.
ถ้ามาทางนี้นี่ฮาเลยนะน่าจะมาทางนี้แหละ สร้างป้อมอีกสักอันหนึ่ง แล้วก็เราจะสร้าง ballista ต่อครับ อยู่นี่ ต้องใช้เงินห้าร้อยกับคนสองคนโอเคได้แล้วอันหนึ่งบ้าง ตรงนี้อันหนึ่ง โอเคจัดไป โอเคป้อมเสร็จแล้วครับนักนูนักนูขึ้นเลยสี่คน กึบกึบกึบกึ
We stand in defiance.
บ โอเค สร้างเพิ่มไม่ได้ครับตังหมด สร้างบาลิต้าเลยอย่างนี้
What is?
นี่ตรงนี้อีกสักอันหนึ่ง คิดว่าน่าจะกันอยู่นะบาลิต้าสองอันแล้วก็นักนูอีกสักสี่คนรอเงินครับผม ผมจะเอา warrior ทั้งหมดมาอุดรูตรงนี้เผื่อมันประตูมันแตก
Darkness approaches.
จะได้เจอ warrior เราต่อ โอเคตรงนี้นะ
Archer ready.
ผมอยากสร้างกำแพงอีกสักชั้นหนึ่งอะ กันพลาด โอเคที่มันไม่ใหญ่ครับสร้างได้อยู่ ถ้าเป็นที่กว้างๆนี่ตังค์ไม่มี อุ๊ยอะไรวะน่ะ
Yeah.
ไม่มีผีตรงนี้ด้วยอ่ะไปเคลียร์ก่อน โอ้โห
Embers guide me.
หมอกมาเลย เคลียร์ไม่ทัน มาแล้วครับงอกออกมาจากพื้นดิน
The light burns strong.
ออกมาจากพื้น โลก ขึ้นป้อมขึ้นป้อม
I stand prepared.
เอาเอา warrior มาอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันสักส่วนหนึ่ง กันครับผม
I'm on it.
เมื่อกี้ไม่เห็นว่ามัน มุดอยู่งั้นอีกแก๊งหนึ่ง <laughs> ฟาร์มนี้โคตรโดดเดี่ยวเลย มาแล้วครับ ยิง ยิงมัน อืมร้อยห้าสิบตัวได้มั้งครับเมื่อกี้ โอ้มันตีกำแพงเร็วมากอะ่ะ อีกร้อยสิบสามตัวครับ กำแพงชั้นแรกกำลังจะแตกแตกไปแล้วครับ warrior ลุย
Get on with it.
ลุยเป็น step เพื่อนลุยเป็น step ถอยมาหน่อย ลุย ตีตัวใหญ่ ตีตัวใหญ่ก่อน ถอยมา ลุย Hit and run hit and run เหลือสามสิบตัวครับ กำแพงแตกแล้ว ตัวนี้จะตายครับผมถอยไปก่อน ใครจะตายถอยไปก่อน เหลือสามตัวครับผม เรียบร้อย สบายสบายครับ ไม่ยากขนาดนั้น wave แรกไม่ยากขนาดนั้นครับ wave หลังๆนี่น่าจะมาแบบ อื้อฉาวอ่ะ เป็นพันตัวอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็น increase damage ไหม นี่ดีกว่าแชมเปี้ยน ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเติม โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นยังไง เราจะผ่าน wave สองไปได้ไหม แล้วก็มารอติดตามชมกันนะครับผม